เห็นไหมลูกมันเกลี้ยงๆนี่นี่นี่ปากหัวมันโอเคครับเขาเอาปลาเข็งใส่มา ปลาเข็งแม่ซ้ำสาง ปลาเข็งสองตัวปลานิ่นท้องตัวนี้ปลาเข็งหน่อยครับตัวนี้เห็นปลาเข็งหน่อย นี่แม่ปลาเข็งเงี้ยกูปลานิ่นเฮ้ยปลาเข็ง ตัวนี้ปลานิ่นปลานิ่น คิดจะน่า เอาไปก่อนสวัสดีครับวันนี้มาใส่แงบนี่โมเป็นแงบได้แงบอันใหญ่ แต่กี่ถือว่าถือนะครับไม่เคยใส่ นี่คือแหลกของเซียนอาทิตย์เลยเลย
เสียพิษ เสียร้ายเว้ย
นี่สิเป็นเรื่องไรเนี่ย เอาเบิ่งกันครับ มันสิถือบ่ เจอกันที่ไข่อยู่เนาะครับเนาะ อย่ามันมาถือ พอเดี๋ยวมาทาปากของผู้สาฟากปลาอย่างนี้
อุ๊ยกบไง กบกบกบ
ไม่ใช่ปะ
เขาหามา กบตัวหนึ่งนี่ ลงไปอีกตรงไปอีก
โอ้ย
เออแถวนั้นแหละมีหูน่ะ
บ่ได้น้ำมันขึ้นสูงแฮะ
นี่นี่ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปพูนแล้วฟังพูน เห็นนะ เอออย่าเฟื่องหันละ
มันต้องมีหู
เห็นนะ
บาปกระเป๋า เห็น แม่ มอง
เปิดปุ๊บกบแดนออกเลย
จะเปิดตรงไหน
เปิดใส่กบใส่แลนนี่กบแลนอยู่
โม มีหวานตัวหนึ่งมันแดนไปฟังพูนแล้ว อย่ามามั่ว
ไม่เคยใส่เลยนี่เครื่องแรกเลยใส่แงบในชีวิต
สาวมาครับ
เห็นเข้าเจ้าใส่
ซิมซิม
5 3
เขียดอีโม
1
ป้าป้าป้า
4
ไปเลยไปเลย
นี่ไป
ลอง
อันนี้เราทำหา ไม่ใช่ปลานะ
เออตกไปนั่นแหละลองนั่นแหละ
ช่วงนั้นเฮ็ดนี่บ่ดี นี่บ้องปากหูวิธีบ้องปากหูแงบครับ นี่เขาสิเฮ็ดให้ก็ว่าเห็นนะลูกมันเกลี้ยงๆนี่นี่นี่ปากหูมันโอเคครับเขาเอาปลาเข็งใส่ไป ปลาเข็งแม่ซ้ำสาก ปลาเข็งสองตัวปลานิ่นท้องตัวนี้ปลาเข็งหน่อยครับตัวนี้เห็นปลาเข็งหน่อย นี่แม่ปลาเข็งใหญ่กว่าปลานิ่นเฮ้ยปลาเข็ง ตัวนี้ปลานิ่นปลานิ่น คิดจะน่า เอาไปก้อนหมู เข้าแล้วครับตอนนี้คิดจะน่า
มันเขาไปเจิม
บ่ยามน่าจะมายามบ่
โม แต่ยาวหูไปเป็นพอ
ถ้าอย่ามาเอาไปล่ะ
พวกแม่งลูกแม่งตึกเตาหลายแห่งพอ
เขาว่าสิพาตัวมาสอนเนาะ
เออเหยียบปุ๊บ ถ่ายจับถ่ายจับ <laughs> ดำดำแมนบัด